เอาละครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านเลยนะครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายกันไปนานเกี่ยวกับกิจกรรมสายฟรีนะครับ อ่า ก็คลิปนี้เนี่ยแหละก็คือจะมาพูดถึงกิจกรรมสายฟรีที่คุณผู้ชมเนี่ยจะมีสิทธิ์ได้รับเป็นอ่าตัวผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับ อ่า ซึ่งคุณผู้ชมสามารถเอาผลึกคริสตัลเนี่ยไปแลกชุดฟรีๆได้ที่ร้านค้าเลยคุณผู้ชม แล้วก็จะมีแบบพวกตัวละครนะครับผมนะคุณผู้ชมสามารถรับตัวละครได้ฟรีๆนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นกล่องสุ่มตัวละครนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีกล่องสุ่มตัวสุ่มต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับบอกเลยว่าของฟรีเยอะมากๆเลยก็อย่างที่บอกเลยของสำคัญก็คือจะเป็นผลึกคริสตัลฟรีๆนั่นเองนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะสามารถเข้าร่วมได้ไงนั้น ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วผมจะไปสรุปให้ฟังนะครับไปกันเลยนี่คุณผู้ชมเข้ามาที่ประกาศเลยนะครับแล้วก็เข้ามาที่ตรงนี้เลยกิจกรรม Free Fire World นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นอันนี้เลยนะครับ Free Fire World ปริศนาถูกซ่อนอยู่เข้าตอบทุกคำถามสะสมทุก คิว อาร์ Code มีสิทธิ์รับไอเทมถาวรมากมายเลยนะครับนี่คุณผู้ชมจะเห็นภาพปกว่าจะมีแบบตัวละครฟรีจะมีผลึกคริสตัลฟรีมีตั๋วฟรีแล้วก็มีน้องล็อกคูนด้วยนะครับตัวน้องล็อกคูนเนี่ยก็คือต้องซื้อนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในกิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับอ่าตรงนี้ก็กดทำการยอมรับไปนะครับอ่าเมื่อเราเข้ามาปุ๊บนะครับมันจะมีด้วยกันสามหัวข้อนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันที่หัวข้อแรกนะครับสถานีนักสะสม คิว อาร์ Code นั่นเองนะครับเมื่อเราเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีด้วยกันอีกสามย่อยๆนั่นเองนะครับอย่างแรกเลยเรามาดูที่แผนที่นะครับนี่ก็คือตรงนี้ก็คือผมสแกนเรียบร้อยแล้วมันจะติ๊กถูกแบบนี้ถ้าแบบใครยังไม่สแกนก็คือยังไม่มีติ๊กถูกเหมือนผมนะครับนี่มันก็จะมีด้วยกันสิบโค้ดนั่นเองนะครับซึ่งโค้ดพวกนี้เนี่ยหาจากไหนนะครับก็คือเราต้องไปสแกนโค้ดนี้อยู่ที่อ่า เอ็ม อาร์ ที จตุจักรนั่นเองนะคุณผู้ชมซึ่งใครที่แบบอยู่ต่างจังหวัดแบบผมเนี่ยก็คือจะไม่คุ้มแน่นอนเลยกับการเดินทางไปนะครับอ่าซึ่งพวกโค้ดพวกนี้เนี่ยผมก็ได้เห็นพี่โดสเขาโพสต์ไว้ในแฟนเพจแล้วนะครับคุณผู้ชมสามารถไปอ่าเอาโค้ดที่พี่เขาได้นะครับที่แฟนเพจเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับอ่าก็สามารถไปเข้าได้นะครับก็ผมก็ได้มาจากพี่เขาเหมือนกันนะครับก็ติดตามพี่เขาอยู่ก็เขามีแจกโค้ดฟรีนั่นเองนะครับซึ่งโค้ดตัวนี้เนี่ยมีสำคัญมากเลยคุณผู้ชมก็คือใครที่สแกนครบสิบคนในแปดร้อยคนแรกเนี่ยจะได้รับของรางวัลที่โคตรจะดีเลยนะครับอ่าจะเป็นอะไรนะครับก็คือจะเป็นตัวนั้นแหละที่ผมบอกก็คือจะเป็นผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับเป็นกล่องสุ่มนะไม่ใช่แบบได้ผลึกคริสตัลเลยก็แล้วแต่ดวงอีกนะคุณผู้ชมก็คือจะมีกล่องสุ่มผลึกคริสตัลซึ่งในกล่องตัวนั้นก็คือจะมีผลึกคริสตัลแล้วก็จะมีตัวสุ่มต่างๆนั่นเองจะเป็นตัวสุ่ม skin ปืนตัวสุ่ม Diamond Royale อะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีด้วยกันอ่าทั้งหมดสี่กล่องนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ากล่องแรกก็คือจะเป็นกล่องสุ่มผลึกคริสตัลนั่นเองนะครับอย่างที่สองก็คือจะเป็นกล่องสุ่มพวกอ่าตัวสุ่มคูปองนั่นเองนะครับก็คืออันนี้ก็คือพูดถึงแปดร้อยคนแรกที่สแกนนะครับครบสิบอันนั่นเองนะครับก็จะได้รับด้วยกันสี่กล่องหรือสี่ประเภทนั่นเองนะครับเมื่อกี้ผมพูดไปสองประเภทแล้วนะครับก็คือเป็นกล่องสุ่มอ่าผลึกคริสตัลอ่ากล่องที่สองก็คือจะเป็นกล่องสุ่มตัวสุ่มคูปองพวกอ่าตัวสุ่มอีโวอะไรพวกนี้เลยคุณผู้ชมก็บอกเลยว่าของดีนะคุณผู้ชมแล้วก็ต่อไปเลยอันที่สามแล้วก็อันที่สี่ก็คือจะเป็นกล่องสุ่มทั่วไปเลยของสุ่มพิเศษก็คือจะเป็นพวกอ่า เนี่ยพวกนี้คุณผู้ชมอุปกรณ์เสริมนั่นเองนะครับอ่าก็คือจะเป็นของเกลือนั่นเองนะครับเออก็บอกได้เลยว่าอ่าใครที่สแกนครบแปดร้อยคนแรกก็อย่างที่บอกเลยนะครับก็คือจะมีผลึกคริสตัลอยู่นั่นเองนะครับอ่าก็ถ้าถามว่าเอาพี่แล้วผมไม่ทันแล้วเนี่ยมันเหลือแค่ศูนย์คนแล้วเนี่ยก็คือมีคนสแกนครบไปแล้วแปดร้อยคนแรกแล้วคนหลังๆจะสแกนได้อีกไหมบอกเลยว่าสแกนได้นะครับแต่คุณผู้ชมจะได้รับเป็นกล่องธรรมดานั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับจะเป็นกล่องสุ่มธรรมดานั่นเองนะครับนี่จะเป็นกล่องสุ่มไอเทมเสริมปกติเลยนะครับนี่เห็นไหมคุณผู้ชมได้แบบไอเทมเสริมซึ่งข้างในก็คือจะมีกล่องสุ่มธรรมดานั่นเองนะครับมีพวกกระเป๋าพวกอ่านาฬิกาอะไรประมาณนี้เลยครับก็สามารถไปสแกนกันได้นะครับลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปเลยนะครับของพี่โดสนะครับเป็นแฟนเพจของพี่โดสก็ก็ได้แจกในในแฟนเพจนะครับอ่าก็สำหรับใครที่แบบอยู่อ่าต่างจังหวัดเหมือนผมนั่นเองนะครับก็ต้องขอบคุณพี่โดสนะครับโอเคครับผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับอ่าโค้ดสิบโค้ดนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่ะก็ไปสแกนกันด้วยนะครับถ้าใครสแกนแล้วก็คือจะมีแฟ้มสะสมเนี่ยติ๊กถูกครบสิบนั่นเองส่วนใครที่ยังไม่ครบก็ไปสแกนได้นะครับไม่ต้องเรียงก็ได้นะครับก็คือไปสแกนเลยนะครับจะได้รับเป็นกล่องสุ่มไอเทมเสริมนั่นเองนะครับเออประมาณนี้เลยนะครับส่วนใครที่บอกว่าเอ้ยผมไม่ทันแปดร้อยโค้ดแล้วเอ้ยพี่ผมไม่อยากสแกนได้ไหมไม่อยากเอากล่องสุ่มไอเทมเสริมพวกอ่านาฬิกาอะไรไม่อยากเอาครับผมก็คือต้องรอเดือนใหม่เองนะครับมันจะรีเซ็ตทุกๆเดือนนั่นเองนะครับคนแปดร้อยคนแรกของเดือนนั้นๆก็คือจะรับเป็นกล่องสุ่มที่ผมบอกนั่นแหละก็คือผลึกคริสตัลนั่นเองนะคุณผู้ชมอ่าซึ่งบอกได้เลยว่าของโคตรดีเลยนะคุณผู้ชมก็รอติดตามนะครับก็เดือนหน้าก็คือจะมีโค้ดมาใหม่นะครับเออจะมี คิว อาร์ code ให้มาสแกนใหม่มันจะรีเซ็ตใหม่นะครับนี่ก็คือใครที่ที่ถูกครบแล้วในเดือนนี้ก็เดือนหน้าก็คือรีใหม่นะครับก็แนะนำให้รีบนะครับใครที่อยู่ใกล้ๆก็คือจะได้เปรียบนะครับแปดร้อยคนแรกก็รีบไปสแกนกันนะครับต่อไปเลยนะครับปริศนา Free Fire World นะครับนี่เลยนะครับมันก็จะบอกว่ากิจกรรมจะเริ่มภายในสองวันและก็สองชั่วโมงและก็สิบเอ็ดนาทีนั่นเองนะครับซึ่งคุณผู้ชมจะเห็นคำใบ้ที่หนึ่งนะครับพร้อมที่จะโดดไปกับ Free Fire ใหม่จ้านั่นเองนะคุณผู้ชมก็คือซึ่งตอนนี้เนี่ยมันยังตอบคำถามไม่ได้นั่นเองนะครับซึ่งเราจะสามารถตอบคำถามได้ในวันศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์นั่นเองนะครับก็คืออีกสองวันนั่นเองนะครับตอบได้สามวันศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์นะครับใครที่แบบตอบผิดเนี่ยก็คือต้องรอสัปดาห์หน้าเลยนะครับก็ซึ่งจะมีคำถามด้วยกันห้าคำถามนั่นเองนะครับผมแนะนำเลยห้ามตอบผิดเด็ดขาดเลยนะครับเดี๋ยวถ้ากิจกรรมมันเข้ามาหรือว่าคำถามมันมาแล้วในวันศุกร์เนี่ยก็ต้องรอวันศุกร์นั่นแหละมันก็ยังไม่มาตอนนี้หรอกมันก็ต้องรออีกสองวันเนาะเดี๋ยวถ้าคำถามมาผมก็จะมาเฉลยให้ก็แล้วกันนะครับเออก็รอติดตามไว้แล้วก็แล้วกันนะครับอันนี้คือจะเป็นคำใบ้ไว้ก่อนนั่นเองนะครับว่าคำถามเนี่ยมันจะออกมาในรูปแบบไหนมาในแบบลักษณะไหนนะครับก็คือเขาจะใบ้ให้แล้วนะครับพร้อมที่จะโดดไปกับ Free Fire ไหมจ้าอันนี้คุณผู้ชมน่าจะเข้าใจนะครับส่วนใครที่ตอบครบห้าคำถามเนี่ยจะได้อะไรบ้างนะครับก็คือจะรับเป็นกล่องสุ่มอ่าเป็นกล่องสุ่มตัวละครฟรีๆนั่นเองนะครับก็คือจะมีหลายตัวเลยนะครับก็คือมีเกือบครบทุกตัวแหละยกเว้นตัวที่แบบอ่าอยู่ในแคมเปญอะไรพวกนี้อาจจะไม่มานะครับพวกแบบวูฟล่าอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอนเลยนะครับใครที่แบบขาดตัวละครอะไรอยู่ก็ สามารถรับได้ในกิจกรรมนี้เลยนะครับ จะมีด้วยกัน ห้าคำถามนั่นเองนะครับ ซึ่งคำถามจะ reset ทุกสัปดาห์นั่นเองนะครับ ก็เปิดให้ตอบคำถามศุกร์เสาร์อาทิตย์ เดี๋ยวถ้าคำถามมาในวันศุกร์นี้ก็เดี๋ยวผมจะมาตอบให้ก็แล้วกันนะครับ คุณผู้ชมก็อย่ารีบตอบนะครับในวันศุกร์นี้ถ้าตอบมั่วก็คือตอบผิดก็คืออ่าพลาดไปเลยนะครับผมเอออาจจะพลาดไปเลยก็ก็คือต้องรอสัปดาห์หน้าอีกผมก็ไม่มั่นใจว่าอาจจะพลาดโอกาสดีๆไปหรือเปล่าแต่แนะนำก็อย่ารีบตอบนะครับโอเคครับเออก็คือยังมีอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นแลก item code เผื่อใครสงสัยนะครับตัวนี้ไม่ใช่กิจกรรมของสายฟรีนะครับแลก item code ตัวนี้ก็คือสามารถเอา item code ที่เราซื้อบัตรได้เองนะครับก็คือบัตรตัวนี้สามารถซื้อได้ที่บัตร เอ็ม อาร์ ที นั่นเองนะครับต้องไปซื้อที่อ่าที่ไหนได้บ้างเนี่ยซื้อได้ออนไลน์ก็ได้นะครับนี่ก็คือซื้อได้จากตรงนี้ได้เองนะครับผมนะก็สำหรับใครที่อยากได้คู่หูตัวแรกคุณก็คือสามารถเข้ามาซื้อได้ในเว็บตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ามันเข้าไม่ได้นะคุณผู้ชมอาจจะเว็บอาจจะล่มนะครับก็คือสามารถไปสั่งได้ที่ตรงนี้เลยนะครับก็คือเราจะได้รับบัตรมาเองนะครับซึ่งเขาจะมีโค้ดมาให้เรานะครับเราสามารถเอาโค้ดน่ะมากรอกได้เลยนะครับกรอกที่ตรงนี้เลยนะครับอ่าที่แลก item code นั่นแหละซึ่งถ้าเรากรอกปุ๊บก็นั่นแหละใครที่ซื้อแพ็คหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าก็คือจะได้รับเป็นกล่องสุ่มตัวแรกคูณนะครับส่วนใครซื้อสามร้อยเก้าสิบเก้าก็คือจะได้รับแรกคูณไปเลยนะครับเผื่อใครสงสัยว่าเฮ้ยพี่ไอ้นั่นมันเอาแรกคูณมาจากไหนทำไมผมยังไม่ได้อะไรประมาณนี้ก็คือกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับก็สามารถไปหาซื้อได้สำหรับใครที่อยากได้นะครับโอเคครับผมก็นี่ก็คือจะเป็นการสรุปกิจกรรมของสายฟรีนั่นเองนะครับเออก็คือมีอีกหนึ่งกิจกรรมของสายฟรีนะครับก็คือกิจกรรมยิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเองนะครับนี่ก็คือจะมีตั้งแต่เลเวลสิบจนถึงเลเวลเก้าสิบเลยนะครับก็ถ้าหากใครที่เลเวลมากกว่าห้าสิบก็จะรับบ่อนั่นเองนะครับส่วนใครเลเวลมากกว่าเจ็ดสิบก็จะรับชุดนั่นเองนะครับส่วนใครที่เลเวลมากกว่าเก้าสิบเนี่ยก็จะได้เป็น skin รถนั่นเองนะครับผมนะซึ่งใครที่แบบไม่เห็นตรงนี้ก็คือคุณผู้ชมจะเลเวลยังไม่ถึงมันก็เลยยังไม่มีนะครับผมเลเวลอ่าห้าสิบกว่าหกสิบกว่าก็คือยังไม่ถึงเจ็ดสิบก็จะได้เฉพาะ airboard เท่านี้แหละคุณผู้ชมนี่ก็สามารถมารับกันได้นะครับกิจกรรมยิ่งสูงยิ่งหนาวนั่นเองนะครับโอเคครับผมก็คลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าใครสงสัยอะไรยังไงก็มาสอบถามผมได้ที่ใต้คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ภายในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ